อืมเอาละครับ สวัสดีนี่คือ Demon ครับ ตอนนี้ผมกลับมากลับมาอีกครั้งกับเออ Resident Evil Revelation
Think these things got to Chris and Jessica?
เฮ้ยคิดว่าเจสสิก้าและคริสยัง มีชีวิตอยู่ไหม
I hope not.
ฉัน
Hey,
เอ้ยไม่ใช่ อะไรวะ
no one's saying Chris is dead.
เฮ้ย ไม่มีใครบอกนะว่าคริส
All right,
ตายแล้ว
then let's find him already.
เออ งั้นเราหาได้เมื่อ เออ เอ้ยไม่ใช่ งั้นเราค่อยไปหาเขาเมื่อเราพร้อมนะ เออ ประมาณนี้ มันแปลไม่ค่อยทันอีกแล้ววะเฮ้ย ได้ยินนะ มัน
I'll check it out.
ดูเหมือนมันจะปลดล็อกแล้วนะ เออ เดี๋ยวฉันจะเช็คให้
I'll see what I can find here.
เออ เดี๋ยวจะหาแถวนี้ ก่อนเอ้ยไม่ใช่
Copy that. I'll radio you if I pick up Chris's trail.
อ๋อ มันก็ให้ไอ้พาร์เกอร์มันรออยู่นี่ให้เพื่อไปหาเบาะแส ส่วนเราก็ไปตามหาคริส ส่วนเราก็สแกน
This thing has a lot of similarities to the corpses on the beach.
ก่อน สแกนนีเน เวียเสร็จแล้ว อะไรวะ มึงมาบิดบิดอะไร อ่ะ สแกน สแกน มันอาจจะมีอีก คุณเห็นวงกลมสีเหลืองตรงข้างล่างขวามือไหมฮะ นั่นแหละฮะ คือมันจะบ่งบอกว่าแถวนี้มันจะมีของหรือเปล่า เนี่ย ถ้ามันเป็นวงกลมสีเขียวธรรมดา แสดงว่าไม่ใช่แล้ว มันไม่มีให้เราสแกนแล้ว เออ แต่ยกเว้นไอ้ลายนิ้วมือหรือไอ้อะไรวะ เนื้อก้อนเนื้อเนี่ย มันจะไม่บอกฮะ ส่วนลายนิ้วมือเดี๋ยวก็รู้เอาเองฮะว่ามันคืออะไร ตรงนี้มันจะมีก้อนเนื้อหรือเปล่าวะ ไม่มีนะ ไม่มีแล้วก็ไป อ่า ประตูมัน unlock จริงด้วยฮะ เมื่อ part ที่แล้วมันเปิดไม่ได้ ซึ่งผมก็ไม่ได้ไปเปิดนะ ดูก่อนดิ มีคิดปะหืมนั่นไง
Chris!
คริส
Chris!
คริส เปิด
Come on, say something!
เฮ้ย เร็วเข้าบอกอะไรสักอย่างดิ อ้าว ก็เปิดไม่ ได้ฮะเฮ้ยฉันเจอคริสแล้วเขาติดอยู่ในนั้น
I found Chris, but he's trapped in there.
เออ เอาเขาออกมาได้ไหม
No, it's a tough lock.
ไม่ คิดว่ามันล็อกนะฉันต้องการกุญแจ
I need the key.
โอเค เราไปหากันเลย เออ อย่างเงี้ยก็ค่อยแปลได้ แม่งใช้ศัพท์สูง security โอ้โห bio tolerance โอ้มันใครพูดวะ ก็อาจจะมีเสียงแทรกขึ้นมานิดนึงครับ เพราะว่า <laughs> คอมผมใกล้กับหน้าต่าง อย่าง bio tolerance อะไรเงี้ย โอ้โห แม่ง ดูเหมือนว่าทางจะตันนะ bio tolerance security security นี่พอจะแปลออกนะ ไออย่างนู้นอย่างงี้ โอ้โห แม่งศัพท์ทางการมาก โอ้โห แม่งผม พ่อ พ่อผมก็ไม่ได้เป็นคนฝรั่งนะด้วยสิ เออ ไม่เกี่ยวหรอก แหม มันอยู่ที่การเรียนรู้ไง ไป ถ้าเรียนรู้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวอาจจะแปลให้คนดูฟังแบบลื่นปื๊ด ลื่นไหล ดังสายลม เสียงอะไรวะ ตรงนี้ไม่มีอะไร สแกนก่อน ไม่มีของ เนี่ยแค่ส่องทีเดียวก็รู้แล้ว เฮ้ย ซอมบี้ โอ้โห แล้วดูหน้าตาแม่ง มึงหลุดมาจาก Dead Space ใช่ไหมเนี่ย ฮะ เอาดูดูยิงไม่โดนอีก หลบไป หลบไป ไอ้เหี้ย reload แทง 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 มึงอย่า มึงอย่า อย่ามายุ่งกับกู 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 หลบหลบ ไปสแกนนีเนเวีย ถ้าเราสแกนตอนที่มันยังเป็นๆอยู่อะ เออ อาจจะได้เปอร์เซ็นต์ที่เยอะกว่า หรือเปล่าวะ เฮ้ย เดี๋ยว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  อ่า เจอของ ไปเก็บ ไม่เก็บไม่ได้ฮะ ไม่เก็บแล้วนี่คือพลาดฮะ อะไรวะเนี่ย ของ อ้อ ไอ้นั่นเราเก็บไปแล้วนี่หว่า มันอาจจะมีของอะไรอยู่ นั่นไง อ่า ตรงนี้ก็ เฮ้ย ไม่มีของ อ๋อ ไม่มีอีก อะไรวะ เดี๋ยวสแกนก่อน นั่นไง เอาเห็นของข้างนอกนี่หว่า ไป อ๋อ มันอยู่ตรงนี้ อ๋อ เก็บได้อะ โอ้โห ประตู เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ดูเหมือนว่ามันจะมาจากข้างนอกนะ หรือเปล่า ประตูล็อก ต้องใช้ อะไรวะ อันเชอร์มาร์ค เพื่อเปิดประตู ประตูเนี้ย เปิดไม่ได้ is locked is locked เฮ้ย เสียงใครวะ โอ้โห แล้วเสียงแม่ง ใครวะ อุ้ย โอ้โห แม่งกระแทกเลยไอ้สัส เอ้า ไอ้สัส โอ้โห เสียดายของไอ้เหี้ย ดูแม่ง โอ้โห โอ้ ก็ต้องขออภัยอะ เผลอหลุดอีกแล้วคำหยาบ โอ้โห เสียดายของไอ้พวกนี้มึงไม่รู้จักของดี เดี๋ยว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 มึง เดี๋ยวมึง มีระเบิดไหม ไม่มีเว้ย เดี๋ยวขอสแกนก่อน สแกนนีเนเวีย ไกลเกินไปสแกนไม่ถึง ตรงนู้นสแกนได้ไหม ได้ น่านสแกนได้ สแกนไอ้พวกนี้ก่อน อยากเห็นหน้าอะ เออ ไอ้พวก อะไรวะ ไอ้พวกนี้มึงต้องเจอหนักๆเว้ย เดี๋ยว เดี๋ยวมีระเบิดไหม ไม่มีด้วย มึง มึง สองตัวเหรอ สองตัวเหรอ สองตัว ฮะ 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 ตาย reload อะไรอะไรดูท่าเดิน ท่าเดินแม่งนึกถึงไอ้ตัวนางพยาบาลใน Silent Hill อะ เอ้ย เอาดิ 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 ตาย เรียบร้อย โอ้โห กระจอก ชิว มันเกิดอะไรขึ้นนะ
I found a survivor.
ฉันเจอ เอ่อ
The B O W's got her, though.
ผู้รอด ชีวิตแล้วแต่ บี โอ ดับเบิลยู นั่นแหละ มันฆ่าเธอแล้ว เธอเป็นใคร
I'm still trying to piece that together.
เธอก็กำลังดูอยู่นะ อะไรประมาณนี้ มั้ง เออ แปลไม่ค่อยถูกนะ เพราะว่าผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมาจากไหน นะเราก็จะเจอกับ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนศพเป็นใครวะ เอาเก็บกุญแจได้แล้ว อ๋อ
Parker, I couldn't find anything out on the woman,
พาร์เกอร์ ฉันอะไรวะ
but I did find a key.
ฉันไม่ได้เจออะไรนะ แต่ฉัน เอ้ยไม่ใช่ ฉันไม่เจอทางออก แต่ฉันเจอกุญแจ เออ งั้นเดี๋ยวไปเปิดประตูคิด ไอ้ที่คิดอยู่อะ เออ ประมาณนี้ สรุปเอา ดูดิ โอ้โห แล้วดู เฮ้ย เสียดาย แม่ง ไม่น่าเลยมึง ไป ไม่เป็นไร ถึงจะเสียดายแค่ไหน ยังมีจิวอยู่ เออ แน่ ยังเหลือจิวอยู่ เออ ไอ้สัตว์ ดูดิ หลุดออกมาอีกแล้ว ไอ้พวกนี้มึงจะหลุด โอ้โห แล้วดู ยิงก็ยิงยาก ปืนมึงก็ปืน โอ้ ปืนอัดลม ไป ไปเก็บกระสุนกัน กระสุนกันก็กระสุนปืนนี่แหละ นะ อันนี้ไม่ได้เล่นมุกนะ แต่มันเผลอเหมือน <laughs> คล้าย คล้ายๆ นี่ เกมนี้ผม อะไรวะ เฮ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอะ อ๋อ ยาเต็ม ถ้ายาไม่เต็มเราก็ ก็คือยามันเต็มแล้ว ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เกมนี้ผมชอบระบบหลายอย่างนะ แต่ที่ผมไม่ชอบเลยคือเสียงมันอะ คือแบบเสียงมัน เอ่อ เสียงปืนเนี่ย แม่งเสียงอย่างเงี้ย โอ้โห อย่างกับปืนอัดลม ดูมันดิ เอาสแกนไม่ได้นี่หว่าเต็ม เฮ้ย ยิงดิ ยิงดิ ดูเหมือนว่ายังไม่โดน damage เลยนะ สักรอบ เออ ดีแล้วแหละ สแกนก่อน อ่า มีของ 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 น่ะ มีของ โอ้ ของเยอะว่ะห้องนี้ ช่วงแรกๆมันจะใจดีให้ของเราเยอะ ช่วงหลังๆนี่ โอ้โห แบบกระสุนแต่ละเม็ดนี่หาอย่างยาก อ่ะ ฉากนี้ คือมันเป็นฉากเตรียมตัวไง ของเรายังมีไม่มาก เปิด เปิดไม่ได้ ไป ทีนี้เราก็เข้าไปข้างในกัน เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ โอ้ย อื้อหือ ตัวเบลเลอร์ ตัวเบลเลอร์เลย อ่ะ หลบได้ แทง อ่ะ แทง ยิง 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 เอาดิ ตาย โอ้ย สลับ สลับตีนแป๊บ เออ ยังใช้ระบบวิธีเดิมคือเอาตีนยัน ไอเอาเท้ายันเคสฮะ เพื่อไม่ให้ไม้ช็อต ดูมันเด็เออ เออ เอาเอาโผล่มาอีกแล้ว โผล่มาอีกแล้ว ยิงแม่ง ยิงแม่ง เออ ตาย แม่งเต็มแล้วอะโอ้โหไป ก็หลังจากที่เราได้กุญเอ้ยแม่งโผล่ไม่ได้ อ๋อไม่ต้องสแกนละ ไปยิงยิงมันไม่ได้มีอะไรมากยิงยิงยิงอย่างเงี้ยแหละ ช่วงฉากแรกๆนะช่วงหลังๆนี่แม่งโอ้โห แบบศัตรูปล่อยพลังได้อะไรอย่างงี้แบบโหดๆเท่ๆงั้นอะเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บกระสุนก่อน ไปได้หนึ่งนัดโอ้โหขอบคุณมาก ไปกัน ไปหาพาร์เกอร์ฮะหลังจากที่เราได้กุญแจมาแล้วเราจะไปหาคริสกันคริสเลดฟิลด์ เอาละครับป้าเฮ้ยอือหือตกใจหมดจิว
We gotta help Chris.
แล้วเข้าเราต้องรีบไปช่วยคริสแล้วอ่า ไปกดเลย
Chris!
คริส ฮะ
Chris?
คริส ทำไมมันนิ่งอย่างงี้วะเฮ้ยอ๋อคิดคอขาด อ๋ออ๋อหุ่นตุ๊กตา
What is this?
เฮ้ยมันอะไรกันเนี่ย ก็ตุ๊กตาไง โอ้เยี่ยมเลย โอ้โหควันพิษ โดนจนได้ เฮ้ย บ้าจริงมันเป็นกับดัก อ๋อ แล้ว ใครแม่งเดินมาวะเนี่ย <coughs> แหมรองเท้าสวยฮะ เอาหลับเลยมึง ตายยัง เฮ้ย มันเป็นเวลาที่เรียนรู้ความจริงแล้วมิสวาเลนไทน์เออ หรือยัง ฮะเสียงอย่างงี้ อ๋อจบ chapter แรกแล้วฮะก็ นะเอาไว้สำหรับ part นี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ เอาไว้ต่อกัน part หน้าเดี๋ยวรอมัน save content อะไรเสร็จก่อน อ้าวไม่ต้อง save content ไว้เอาไว้ต่อกัน part หน้าสำหรับ part นี้สวัสดีครับ